กัวซาบนใบหน้าเนี่ยคำว่ากัว กัวแปลว่าการขูดหรือการกวาดคำว่าซาแปลว่าอาการผื่นผื่นแดงที่มันขึ้นอยู่บนผิว เพราะฉะนั้นกัวซาเนี่ยการกัวซาก็คือกวาดถูลงไปบนผิว แล้วมันจะทำให้เป็นรอยแดงขึ้น ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยค่ะในประเทศจีนเนี่ยมีทำกันมาแบบนานมากแล้วในการกัวซา แต่ว่าการกัวซาจริงๆแล้วเนี่ยในร่างกายเนี่ยที่คนจีนเขานิยมกันมาก ในแพทย์แผนจีนเลยค่ะ เขาจะบอกว่าคนที่ป่วยก็คือคนที่เลือดไหลเวียนไม่ดี พอเลือดมันไหลเวียนไม่ดีเนี่ยมันก็เกิดทำให้เลือดเป็นพิษ ฉะนั้นปุ๊บการกัวซาเนี่ยออกแบบมาเหมือนกับการกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดจะเป็นตัวขูดตัวนี้ อืมชโลมน้ำมันก่อน บนหน้าผากเนี่ยเราจะมีทั้งหมดเนี่ยสามเส้น ซึ่งเราจะแบ่ง เราใช้สมองเยอะอะเราเครียดอะพอเราเครียดเนี่ยกล้ามเนื้อมันเกิดการเกร็งหดตัว การไหลเวียนของเลือดมันก็ไม่ดี พอเราทำไปปุ๊บเนี่ยโหเราจะรู้สึก รู้สึกไหมพี่ปุ่น
รู้สึกค่ะ
รู้สึกเลย
อืม
อืม รู้สึกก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 ึกเลย
กึกกึกกึก ใช่ค่ะ
นะคะ เพราะนั้นเนี่ยคนที่มีแบบอาการแบบสายตาผ้ามัว ปวดหัว พวกนี้ช่วยได้นะคะ แต่ว่าอย่าทำแรง ถ้าคนเป็นไมเกรนอยู่อ่ะยังไม่แนะนำให้ทำ เพราะว่ากล้ามเนื้อมันกำลังเกร็งตัวแบบเกร็งตัวหนักมาก แล้วพอเราไปทำอะไรแรงๆมันมันยิ่งไปกันใหญ่ แต่อันนี้มันช่วยคลายกล้ามเนื้อกระตุ้นการไหลเวียนได้ดีมาก ในจุดของกัวซานะ บนใบหน้าของคนเราเนี่ยค่ะ มันจะมีเส้น ชีพจร บนใบหน้าเราทั้งหมดอยู่แปดเส้น ซึ่งแต่ละเส้นก็มีความสัมพันธ์กับอวัยวะของเราด้วย เช่นกระเพาะลำไส้เล็ก กระเพาะลำไส้ใหญ่ กระเพาะปัสสาวะ พอทำตรงนี้เนี่ยมันช่วยทำให้อวัยวะเราแข็งแรงได้ด้วยนะคะ ถ้าคนที่มีปัญหาเรื่องสายตาผ้ามัว อันนี้ให้ดูคร่าวๆนะคะ ปึ๊บเนี้ย ตรงเนี้ย ค่อยๆขูด แต่ขูดแล้วจะค่อยๆโล่งเลยล่ะ โล่งมาก เวลาที่เราเจอจุดเราก็อย่าเพิ่งไปแบบลงน้ำหนักแรงนักเรียน บางคนแบบหมั่นเคี้ยวอ่ะ เห็นปุ๊บแล้วแบบโอ้ยฉันต้องแบบ ทำเลยอ่ะ ตัดสินใจแบบเอาแรงๆเลย อย่าพึ่งนะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ เวลาทำอย่าปล่อยให้หน้าแห้ง คอร์สเรียนออนไลน์กัวซาของครูธัญคุ้มมากนะคะ ไม่สะดวกเดินทางมาเรียนก็เรียนทางออนไลน์ได้ค่ะ ครูสอนแบบละเอียดทุกขั้นตอน ไม่ต้องห่วงค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ครูทำนะคะ ครูให้เต็มที่เกินร้อยค่ะ